สวัสดีทุกท่านทุกคนครับ ไปเบิ่งกับข้าวมีหยังกิน มาเบิ่ง มาเบิ่ง เบิ่งเลย เบิ่งเลย ปาดติโธ คักแท้แน่แต่บาดนี้ ตำบักถั่ว ต้มเลือดหมู เบ้ย แซ่บทะลุฟ้า เอิ้นเทวดามากินนำคือเก่าคือเดิมพี่น้อง เพิ่มเติมก็แซ่บแซ่บ คนละหิวแล้วล่ะ พอสิหยิบเบิ่งจักบาดกันนะ ใส่หยิบเอาเลยพี่น้อง สุดยอดเลย ตำบักถั่ว สุดยอด ไม่มีคำบรรยาย อร่อยสุดๆ พี่น้อง คักขนาด คักขนาด ขอบคุณ ขอบคุณพี่น้องเข้ามาเบิ่งมาแยงเด้อ เป็นแรงเชียร์แรงใจนะ ต้มเลือดหมูเฮา คักขนาด ต้มเลือดหมู ตำบักถั่ว พุ้นน่ะ แซ่บๆ เลยพี่น้องเอ้ย ตำบักถั่วเฮา ยาวๆ ซิมเบิ่งจักบาดกันนะ ซิมตำบักถั่วจักบาดกันนะ สวัสดีเป็นทางการ ลองเบิ่งสิดอก จะบอกได้เด้อพี่น้อง ร้อยกิน ร้อยกิน ตำบักถั่วจักบาด สุดยอด ซดน้ำต้มเลือดหมูก่อน ใส่ใบเตยพร้อมพี่น้อง หอมใบเตยห่วยๆ เลย ต้มเลือดหมู ลองมาเฮ็ดเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ แซ่บขนาด เป็นน้ำโกกๆ หือออกหยอกๆ หยอกๆ แล้วเนาะ ต้องเบิ่งกันแล้ว เพิ่นกินข้าวได้กินเล่น กินเล่นก่อน ใกล้สิเบิดจั่งกินกับข้าว <laughs> คือบ่พี่น้อง กินเล่นก่อน ใกล้สิเบิดแล้วจั่งสิกินกับข้าว คักขนาด กินเล่นก่อนพี่น้อง
ตักข้าวมา
ใกล้สิเบิดแล้วจั่งสิกินกับข้าว
ตักข้าวมาเลยพ่อ
คักขนาดพี่น้องป้องปาย คู่ทุกคนครับ อยู่ดีมีแฮงทุกผู้ทุกคนนะครับ เด้อครับน้อง เอามาเบิ่งมาแยง แรงเชียร์แรงใจให้พี่เบิ่งอีกจักเทื่อพี่น้อง ก็ซิมเบิ่งซื่อๆ ข้อยกินเล่นซื่อๆ พี่น้อง ดูนะ คักคักคัก โซโล่นำกันเลยพี่น้องเนาะ เอาไปแล้วครับ แซ่บทะลุฟ้า เอิ้นเทวดามากินนำคือเก่าคือเดิมล่ะ เพิ่มเติมก็แซ่บแซ่บ หม้อข้าวเฮา คักขนาด ไปแล้วครับ อยู่ดีมีแฮงครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย